สะพานแหลมสิงห์
มุ่งหน้าสู่หาดแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนะครับจะไปพอคุกขี้ไก่นะครับ
สวยไหม เตอร์เปิด ออกข้างในข้างนอกเลย
ที่เปิ่นมีไว้ขังนักโทษนะครับตั้งแต่รศ112ซึ่งระหว่างทางที่ไปเนี่ยครับผมปะสะพานเนี่ยครับงามหาป่อแม่เตอร์นะครับก็เลยถ่ายวิดีโอมาให้เปิดให้พอนะครับมันงามแต่เนอะสะพานนี่นะ รถตีวิ่งตัวก้นมานี่รถไอ้เป่งเด้อจี้ขนาดอะ
ถ้าเรามาหาดแหลมสิงห์นะครับมันจะมีสถานที่หนึ่งฮะที่เป็นแลนด์มาร์คนะครับนั่นคือ คุกขี้ไก่นี่แล้วผมกำลังจะพาเขาไปที่คุกขี้ไก่ ไก่ คุก ขี้ไก่
นะครับ
อ๋อ
เป็นที่จองจำของนักโทษสมัยโบราณนะครับ
รศ112ครับ คุกขี้ไก่
ถ้าคุณมาดูตรงจากมุมตรงนี้คุณไปดูมุมตรงนี้หน่อยครับ เห็นไหมครับเหมือนหอไอเฟลไหมครับมันจะเอ็นเอ็นนะครับ
<laughs> เหมือนหอไอเฟลเลยอ่ะ
ไม่ใช่หอไอเฟลอะไรนะปิโคซ่าที่อิตาลีนะครับ
อิตาลีหอเอ็นปิซ่า เมื่อกี้ผมขี่รถวนหาตรงเนี้ย2 รอบ เพราะ GPS อ่ะ มันบอกว่า เข้าซอยนั้นเข้าซอยนี้จริงๆมันไม่ใช่ฮะ
แต่คุกนี้นะครับคุณดูนะครับว่าเห็นไหมมันมีช่องเห็นไหมตรงนั้นแล้วก็ ลักษณะ คุกสมัยโบราณอ่ะจะเป็นลักษณะนี้
เพราะ
ถ้าคุณเคยไปที่ตากจังหวัดตากนะครับ ที่สพอท่าตาฝั่งแล้วก็มันจะมีคุกแบบเนี้ย ที่อยู่ใต้สพอท่าตาฝั่งนะครับคุณไปดูเลยครับ
อ๋อเป็นอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือดินมันทรุดหรือว่าเขาสร้างเอียงครับเนี่ย
ผมว่าดินน่าจะทรุดลงครับ
อ๋อ อันนี้ขังนักโทษประมาณกี่คนครับเนี่ยมันจะขี้เหี่ยวยังไงกันยังได้น่ะ
ผมว่าน่าเป็นร้อยครับ
เป็นร้อยเลยนะ
อ้าว ผมขอบอกเลยนะว่าถ้าคุณไม่เชื่อว่าเป็นร้อยนะครับ สมัยนี้ รถตู้ขนส่งคนงานพม่า
อ่ะ
คุณได้ยินข่าวบ่อยๆไหม
อ่ะ
เอาออกมาทีหนึ่งรถตู้คันเดียวเป็น30คนอ่ะมันทำได้ไง
เอาละลองเข้ากันว่า1 2 3
ไม่เพราะว่าผมถือว่าผมไม่เข้าคุกครับ
เออว้าผมถ่าย
เพราะผมเป็นคนดีครับ
อ๋อผมถ่ายนี่แล้วกันเพราะว่าผมถือเหมือนกันนะโอ้ย เดี๋ยวมาแล้ว
เฮ้ย
มาเข้า
เข้าไปครึ่งหนึ่งแล้วครับเชื่อ เด็ก
มาดูชื่ออะไร
18ครับเข้าไปครึ่งหนึ่งแล้ว
พูดเลย แฮนี่เบย
ยัดลงไปกันมันรุดได้
แฮนี่เบย มาอยู่กูเข้าขอกชิบหาย เออจะเอาเข้าคอเต็มได้ละโอเคฮะจบแล้วนะคุกขี้ไก่นะมาดูละมันก็เป็นคุกนะ
คุกสมัยโบราณเท่านั้นเองครับ
เออไป เดี๋ยวไปไหนต่อเนี่ย
ก็เดี๋ยวต้องถามพระจีนครับ
โอเค ขออนุญาตซ่อมรองเท้าก่อนนะครับ ได้รองเท้าใหม่เลยนะครับ โดยเมีย
มาใส่เลย เหี้ยเกิดมาสองกูน่ะ
ดีว่ามันซื้อใหม่มานะครับยังไม่ได้ใส่เลยนะคู่เนี้ย
เมื่อละเมื่อไหร่
และจากข้อมูลที่ได้ไปสืบค้นมานะครับ มันไม่ใช่คุก ที่เอาไว้ขังนักโทษนะครับ มันคือป้อมปราการนะครับ เอาไว้สอดส่องตรวจการนะครับ เป็นป้อมปืนจากทหารฝรั่งเศสครับ
แรงมาก